จ้าจ้าอ่ะตามสบายจ้าตามสบายจ้าคุณโยมไทย นั่นแหละ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราเนี่ย ถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำเนี่ย เราทำได้หมด ไม่ถ้างานเราจริงๆเราเป็นกุ๊กนะเราชอบการเรื่องทำอาหาร การทำอาหารเนี่ยเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะ อย่ามองว่าการทำอาหารเนี่ยคือศิลปะ ศิลปะเนี่ยกับธรรมะเข้ากันได้นะคุณโยม ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าศิลปะเข้ากับธรรมะได้ยังไง มีนะคุณโยม อยากจะเอ่ยชื่อท่านหรอกท่านเป็นครูบาที่ ใหญ่ อยู่ทางภาคเหนือเนาะ คุณโยมไปดูเอาเองก็แล้วกัน ครูบาท่านนี้ก็คือเป็นไอดอลของเราเนี่ยเราดูคลิปของท่าน เมื่อคืนก็เปิดแล้วก็ฟังท่านเทศน์เนี่ย <laughs> ท่านฟังท่านเทศน์เนี่ย นะ ว่างเราจะมีโอกาสไปไหม ไร่เชิญตะวัน อ่ะแค่นั้นแหละ คุณโยมก็น่าจะรู้ <laughs> ที่เชียงรายเนาะเราอยากไปอยู่ อยากไปอีกรอบ รอบสามแล้วนะขึ้นไปเชียงรายเนี่ย <laughs> แต่ยังไม่เคยแวะสักทีเลย <laughs> นั่นแหละ จ้าคุณโยมประไทย ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะ ในหน้าที่การงานเนี่ยนี่แหละ น้องสโกสงสัยจะ ขับรถอยู่ตอนนี้ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ้าคุณโยมแม่น้องสโก คุณโยมป้ากันดาลืมกดหม้อหุงข้าวใช่ไหม อ๋ออยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อ๋อจ้า จ้าคุณโยมพาไทย ทำอาหารไทยก็เปิดร้านอาหารไทย ก็ อาหารไทยที่ฝรั่งเขาชอบมากที่สุดอ่ะ เขาชอบบอกมีสองอย่างนะ ที่เราทำที่ทำอยู่ในร้านอาหารฝรั่งเนี่ยเราทำอาหารสเปน อาหารอิตาเลียนสเปนพวกเครปนะเครป กับไส้ พวก supreme กับ bolognese อย่างเงี้ยเราที่เราทำแต่ก่อน อ่ะ คือเราทำตัวนี้เป็นไส้ ทำจาก tomato sauce เราคือเราทำเองไงคุณโยมผัดไทย นั่นแหละ เราทำเองนะที่ร้านอาหารมีสูตรแต่เราเปิดเผยไม่ได้ เพราะเราเซ็นสัญญาในตัวบริษัทแล้วว่าห้ามเปิดเผยนะผิดกฎหมาย แล้วสูตรอาหารเราทำสูตรอาหารให้ทางร้านเนี่ยเราเคยบอกอยู่ครั้งหนึ่งทำให้แล้ว นั่นแหละ แล้วทำอาหารส่วนใหญ่เขาจะใช้ฝรั่งเขาจะชอบใช้เกลือฝรั่งอาหารที่ฝรั่งชอบที่ทานมากที่สุดคือแกงมัสมั่นไก่ กับแกงเขียวหวาน แล้วก็พะแนงเนื้อ พะแนงเนื้อเนี่ยเขาจะใช้อะไรนะ Lamb shoulder ส่วนใหญ่จะเป็น lamb shoulder เนาะ lamb shoulder คือช่วงหัวไหล่ของ ใช่ไหมช่วงหัวไหล่ของ แพะ แกะช่วงหัวไหล่ของแกะ นี่แหละเขาเรียกว่า lamb shoulder เป็นเนื้อตัวนั้นเขาเอามาทำอยู่ในเป็นการ เอาเนื้อของ แกะเนี่ยมาใส่ใน พะแนงเนื้อ แทนที่จะเป็นเนื้อวัว เขาก็เลยเอาตัวนี้นะมาแทน ต้องใช้พริกไทยในการดับกลิ่นกับ เชย อบเชยเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ cumin เนาะ cumin ใช่ จะลืมแล้วแหละ <laughs> ไม่ได้พูดนานเลยลืมเลย นี่อาหารแต่ละอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษนะคุณโยมก็นั่นแหละทุกอย่างเลยที่เราคุยกันเนาะคุณโยมประไทย สำหรับวันนี้เนาะเราก็ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้เพราะว่าเลยเวลา1 ชั่วโมงมาแล้ว5 นาที สำหรับวันนี้ก็เราไม่มีอะไรตอบแทนให้คุณโยม เราก็ขอให้คุณโยมทุกท่าน ขอจ้าคุณโยมประไทย โยมพี่ประไทยเนาะโอ้จ้าจ้า ก็ขอให้คุณโยมทุกท่านเตรียมหยาดน้ำรับพรจ้าเพราะว่าเรา จะพาให้คุณโยมหยาดน้ำรับพรเป็นประจำ เนาะโยมป้าดาคุณโยมพี่กันดา คุณโยมพี่มนทาคุณโยมป้ากันดาแล้วก็ คุณโยมไมค์คุณโยมลูกหนอน ขอบคุณคุณโยมทุกท่าน ที่เข้ามา รับชม การสนทนาธรรมหลังจากการทำวัดของเราแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร